CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิควิธีการหยุด Windows Update ขณะตอนเล่นเกมได้ง่ายๆครับ ต้องบอกว่ามีคนสอบถามมาเป็นสายเกมเลยว่าเวลาเล่นเกมนะครับเจอปัญหาว่าเล่นๆอยู่เกมค้างบ้างนะครับ frame rate ตกบ้างนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยเล่นเกมแบบสายอาชีพก็คือ cast เกมด้วยนะครับหนึ่งในปัญหานั้นก็คือจาก Windows Update ครับขณะเล่นเกมแล้วเกิด Windows Update อยู่นะครับทำอะไรมันก็กิน performance ทำให้ frame rate ตกบ้างนะครับหรือบางทีเนี่ยทำให้ Windows ค้างเลยก็มีนะครับก็คืออันนี้มีผลเหมือนกันเพราะทำงานหนักทั้งคู่ใช่ไหมอันนี้เราสามารถไปตั้งค่าได้ครับซึ่งขั้นตอนในการตั้งค่าตรงนี้ทำง่ายๆครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มต้นครับกดมาที่ Start ครับกดมาที่ Start ก่อนนะครับมาที่ Start ก่อนนะครับจากนั้นมาที่ Setting ครับ Setting นะครับเมื่อเข้ามาที่ Setting นะครับสิ่งแรกที่ก๊อฟอยากแนะนำก็คือกดมาที่ Gaming ครับ Gaming ก็คือตั้งค่า Gaming ก่อนนะครับก็คือเข้ามาที่หัวข้อ Game Mode ครับไปเช็คเลยว่าเราเปิดไหมถ้ายังไม่เปิดเปิดซะนะครับเพราะเราเปิด Game Mode ปุ๊บเนี่ยมันจะทำการเขาเรียกว่าป้องกันในเรื่องของการทำการเขาเรียกทำงานหลังบ้านขณะเวลาเราเล่นเกมนะระบบนี้จะเช็คให้ ต่อจากนั้นนะครับให้มาที่หัวข้อ Windows Update ครับ Windows Update นะครับหัวข้อสำคัญเลยนะครับกดเข้าไป สำหรับใครที่สมมุติว่า กำลังจะ cast เกมเล่นเกมนะครับเวลาจะเล่นเสร็จแล้วนะครับพี่ก๊อฟแนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่นอยู่นะให้กดตรงนี้ pause เลยเนี่ยหยุดนะเห็นไหมพี่ก๊อฟจะมีการอัปเดต install อยู่เห็นไหมพี่ก๊อฟกำลัง install อยู่นะครับเมื่อเรากดนะครับ pause ไปปุ๊บเนี่ยระบบจะทำการเขาเรียกว่าหยุดนะครับทำการ install ลงไปนะครับขณะที่เราเล่นเกมเนี่ยก็จะมีแบบนี้เหมือนกันนะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่หยุดเนี่ยเวลาเราทำงานอยู่เนี่ยมันก็จะทำการ install หรือติดตั้งนะครับ Windows Update เลยเนี่ยครับมีผลเลยนะครับเนี่ยนะเราสามารถกดไปนะครับเพื่อหยุดได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งสำคัญนะครับก็คือตั้งเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้มัน restart นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะบางคนเนี่ยเล่นๆอยู่คอมบังคับ restart โอ้โหถ้าเกิดเป็น cast เกมนี่ยุ่งเลยใช่ไหมก็กดมาที่ Advanced Option ครับ Advanced Option กดเข้าไปครับ แล้วก็มาตั้งชั่วโมงการทำงานนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเลยครับเวลาที่เราเล่นเกมช่วงเวลานะครับก็กำหนดเลยครับกำหนดช่วงเวลาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้อย่างสมมติว่าพี่ก๊อฟบอกอ่ะเป็น9โมงแล้วกันเริ่มตั้งแต่9โมงกดนี่เนี่ย9โมงถึง เล่นถึง3ทุ่มเลยอ่ะนี่นะครับกดเข้าไปเพียงตรงนี้นะครับก็จะบอกเวลาเห็นไหม ช่วงเวลานี้มันจะทำการป้องกันไม่ให้เครื่อง restart ก็คือเป็นช่วงเวลาทำงานนะครับ ตั้งค่าไว้ 3 อย่างนี้นะครับเวลาเราเล่นเกมจะได้สบายใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเวลาเล่นเกมเครื่องมันจะค้างหรือทำงานหนักจนเกินไปนะครับเพราะจาก Windows Update นะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับวิธีการหยุด Windows Update ขณะเล่นเกมนะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับสายเกมนะครับเพื่อว่าให้เล่นเกมได้ไม่สะดุดและไม่พลาดเวลาเกิดจะเล่นเกมแบบมีเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพนะอันนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกด Link ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ